สวัสดียามเช้านะคะ สวัสดีทุกท่าน ตอนนี้ Toonhua กำลังจะเดินไปซื้อไม้นะคะ ไปซื้อไม้มาค้ำพริกแล้วก็มะเขือเทศนะคะ ก็เดินผ่านนี่เลย ต้นลูกพลัมนะคะ เดี๋ยวตอนนี้มันย้อนแสงนะคะ เดี๋ยวเอาแบบไม่ย้อนแสงให้ดู ลมก็แรงกลัวร่วงใส่หัวจัง มันแดงแค่นี้กำลังเปรี้ยวนะคะ อมเปรี้ยวอมหวาน แต่ถ้าเกิดพอเป็นสีแดงเข้ม สีแดงเข้มๆเนาะ มันก็จะหวาน แต่หนึ่งชอบตอนสีแดงขนาดนี้แหละ กำลังอร่อย แต่มันอยู่สูงมากเลยเนี่ย หนึ่งแหงนคอเลยอะ ดูต้นนะ เนี่ยต้นเขาอย่างเงี้ย แล้วก็ขึ้นไปนู่น อยากจะปีนขึ้นไปเก็บ แต่ว่าไม่ใช่บ้านเรา <laughs> ขึ้นไปเก็บไม่ได้นะคะ แถบโน้นก็แดงๆ กำลังแดงเต็มต้นเลย ตรงปลายตรงเนี้ยยิ่งแดงเต็มเลย หนึ่งไม่ได้ซูมอ่ะ หนึ่งแค่ถ่ายปกติก็มองเห็นละ เพราะว่ามันสีแดงตัดสีเขียวเนาะ ยืนอยู่กลางถนนไม่มีรถมาข้ามได้ ก็นะ เมื่อกี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาว่า เอ้า ทำไมโทรศัพท์ตัวเองทำไมมันลายๆจังเลย หรือว่าเราลืมเช็ด แต่เปล่าฝนมันตก ตอนนี้ฝนตกนะคะ เปาะแปะเปาะแปะเลย หนึ่งกำลังจะเดินลงไป เขาเรียกว่าซูเปอร์มาร์เก็ต ใกล้ๆบ้านนะคะ ก็ไม่ใกล้หรอก ก็เดิน ก็ไม่ไกล ไม่ใกล้นะคะ ก็เดี๋ยวเดินลงไป แล้วก็เดี๋ยวหนึ่งจะไปร้าน ร้านหนึ่งที่เขามีของแบบ เขาเรียกว่าของจุกจิกจิปาถะขายนะคะ หนึ่งจะไปซื้อไม้มาค้ำมะเขือเทศ มาค้ำพริก เดินไปพูดไปมันเหนื่อยเนาะ เดี๋ยวเอาหลบเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเดินสวนมา ก็ทางเดินลงไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นหน้าสปริง ก็เขาเรียกว่าต้นซากุระก็จะออกดอกบาน ก็มีให้ดูทั้งหลากหลาย ตอนนี้ซัมเมอร์ก็เป็นสีเขียวนะคะ ตอนที่ช่วงหลังๆสปริงแล้วก็เริ่มดอกไม้เริ่มบานแถบเนี้ย แต่ละบ้านดอกกุหลาบสวยมาก แต่ว่าหนึ่งเดินมาแล้วหนึ่งไม่ได้เอากล้องไม่ได้เอามือถือมาเนาะ หนึ่งก็เลยไม่ได้ถ่าย แต่นี่เลย <laughs> หนึ่งเดินผ่านตรงนี้ <laughs> โอ้ย กรรไกรก็ไม่มี แถมเป็นสีที่ชอบด้วยนะ เนี่ยหนึ่งอดไม่ได้ละหนึ่งก็ผ่านทุกปี ปีละหลายรอบนะคะ สีสวยมากเลยให้ดูชัดๆ ใกล้ๆ ปะเดินกันต่อ ชมดอกไม้เขาละเราก็เดินกันต่อ ไปซื้อของกันได้ชมไฮเดรนเยียแล้ว ชมบรรยากาศ <laughs> ชมบรรยากาศนะคะ วันนี้วันเสาร์บางคนเขาก็ยังทำงานอยู่เนาะบางคนเขาก็ไม่ได้ทำงานเขาก็ตื่นสายเนาะส่วนมากวันหยุดเขาจะตื่นกันสาย เออ ไม่เคยเห็นสีนี้อะไม่เคยเห็นแบบนี้ หรือว่าเคยเห็น บ้านนี้ดอกไม้เยอะมากๆนะคะ ช่วงสปริง ช่วงเริ่มดอกไม้เริ่มบาน ดอกไม้เยอะมากๆ แต่ว่าช่วงนี้มันก็เนาะมันก็เริ่มแบบว่าฝนตกใบไม้ดอกไม้มันก็ชุ่มฉ่ำแต่ว่าพวกกลีบดอกไม้มันก็มีโรยนะคะ อันนี้ฟิวเชียนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าดอกตุ้มหูนางฟ้า หรือว่าโคมไฟญี่ปุ่นนะคะ มีหลายแบบหลายสีนะคะหนึ่งก็ถ่ายมาให้ดูเรื่อยนะคะ บ้านแม่คุณสาก็ค่อนข้างเยอะหลายๆสีด้วย มีหลายสีด้วย อันนี้ก็คือดอกฟิวเชียนะคะ หรือว่าตุ้มหูนางฟ้า หรือว่าโคมไฟญี่ปุ่น หนึ่งเดินใกล้จะถึงซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะ วันนี้หนึ่งจะเดินมาเดี๋ยวหนึ่งจะเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตก่อน หนึ่งจะเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตก่อน เพราะว่าหนึ่งจะไปซื้อช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็จะส่งของไปให้ลูกวันจันทร์นะคะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนด้วย ไม่ใช่ช็อกโกแลตนะ ส่งไปให้เพื่อน <laughs> เพราะว่ามันหนักนะคะ ส่งช็อกโกแลตไปมันหนัก แล้วก็หนึ่งจะไปซื้อไม้อีกร้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะพาไปดูตรงไหนดี อัปเดตสวนสาธารณะข้างๆซูเปอร์มาร์เก็ตนั้นนะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่าคลินิกสัตว์นะคะ ออรีย้ายมาอยู่คลินิกนี้เรียบร้อยแล้ว เมื่อวานคุณสาก็ได้พามาหาหมอฉีดยา ร้านดอกไม้ ร้านขายอาหารเป็ดนะคะ ร้านที่หนึ่งจะเดินไปอยู่สุดปลายนู้นนะคะ ค่อนข้างไกล เดี๋ยวหนึ่งไปซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ก่อนนะคะ สวนสาธารณะนี้หนึ่งไม่ได้มานานแล้วนะคะ เพราะว่าทำงานแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ แล้วก็มีน้องห่านน้องหงส์อยู่ไกลๆนู้นนะคะ มีน้องนกด้วย ก็หนึ่งจะเข้ามาเดินแค่นี้นะคะ ไม่เข้าไปเดินไกลมาก เพราะว่าฝนตกนะคะ ฝนตกก็จะมีเชอะแฉะบ้างอะไรบ้างนะคะ นกอยู่ไกลๆนู้น แล้วก็น้องห่านนะคะ แล้วฝั่งนี้น่าจะเป็นน้องหงส์ มีคนให้อาหารอยู่นะคะ ที่นี่ห้ามให้ขนมปังนะคะ ห้ามเลย ถ้าจะให้จริงๆ คือต้องเป็นอาหารของสัตว์โดยเฉพาะ ก็คือเป็นอาหารเป็ด อาหารหงส์ห่านนกเท่านั้นนะคะ ก็เป็นร้านขายที่อยู่ตรงข้ามกับคลินิกสัตว์เมื่อกี้นะคะ ที่หนึ่งเดิน คลินิกสัตว์ที่หนึ่งเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ถุงละปอนด์หนึ่งก็ถือว่าไม่แพงนะคะ เมื่อก่อนหนึ่งก็มาให้บ่อยเนาะ แต่ช่วงนี้หนึ่งไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ หนึ่งก็เลยไม่ได้มานะคะ ก็วันไหนว่างเดี๋ยวหนึ่งจะมาให้อาหารเขาที่นี่นะคะ ก็คือถุงเดียวไม่พอหรอก เคยซื้อมาทีสองถุงอะ ก็คือแป๊บเดียวเอง เพราะเขาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ที่นี่ค่อนข้างสะอาด เอาจริงๆว่าห่านและหงส์ที่นี่สุขภาพค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าเขาบังคับห้ามเอาขนมปังให้นะคะ ก็เดี๋ยวหนึ่งเข้าไปซื้อของในนี้ก่อนนะคะ นี่ไงที่อยากได้ นี่ไงเจอแล้ว โอ๊ย แล้วเราก็ได้มาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือกระดาษที่จะใช้ห่อของส่งไปที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็นี่เลย ไม้ยาว เพื่อที่จะเอาไปค้ำพริกนะคะ เพราะว่าลมค่อนข้างแรงแล้วก็ฝนตก แล้วก็นี่เลยนะคะ แอบดูดอกไม้เพื่อนบ้าน ดอกอะไรไม่รู้ หนึ่งเคยปลูกนะคะ เมื่อปีที่แล้วในสวนหนึ่งก็มี แต่ว่าไม่รู้ว่าปีนี้มันจะขึ้นหรือเปล่านะคะ ก็คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ เดินให้ถึงบ้านก่อน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย